ฝันเห็นทิวเขา เห็นแนวยาวเหยียดข้างหน้า ทายว่าการงานที่คิดไว้จะมีอุปสรรค หรือต้องล้มเลิก หรือมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย เลขเสี่ยงโชคลงทุน 91 92 96 919 029 096 ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ